คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้การเลือกตั้งสนามท้องถิ่นนะครับนายกอบจสมาชิกอบจ 47 จังหวัดที่เหลือทั่วประเทศเปิดหีบ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะฮะเลือกตั้งวันเสาร์ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยหลายคนก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะฮะมาดูกันหน่อยครับผลอย่างไม่เป็นทางการเราใช้เทคโนโลยีกราฟิก
ใช่ค่ะ
immersive จำลองนะครับตึกไทยรัฐทีวีและแผนที่ประเทศไทยแปะเอาไว้ข้างตึกแบบนี้เลยครับ1 กุมภาพันธ์ 2568 ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการแต่ละพรรคที่ส่งผู้สมัครลงชิงชัยนะฮะเพื่อไทยเนี่ย เขาส่งผู้สมัครอย่างเป็นทางการ 16 จังหวัดชนะมา 10 จังหวัดแพ้ไป 6 จังหวัด ในขณะที่พรรคประชาชนส่งผู้สมัครอย่างเป็นทางการ 17 จังหวัด ชนะเพียงจังหวัดเดียวคือที่ลำพูนนะฮะ ส่วนจังหวัดยุทธศาสตร์อย่างเชียงใหม่สมุทรปราการสมุทรสงครามนครนายกภูเก็ต ทำได้เพียงแค่อันดับที่2จะมีที่เบียดหายใจรดต้นคอกันหน่อยกับอันดับที่1ก็คือที่ตราดฮะตามหลัง 4,000 กว่าคะแนนแต่สุดท้ายก็พ่ายไป แต่ถ้าหากรวมกับที่พรรคการเมืองเขาไปสนับสนุนผู้สมัครกันแล้วเนี่ย47 จังหวัด ดูที่หน้าจอตอนนี้คุณผู้ชมครับสรุปเป็นกราฟิก Immersive เพื่อไทยคว้าไปได้ 16 จังหวัดนะฮะ ภูมิใจไทย 14 จังหวัดครับ ประชาชน ส่ง 17 ได้มา 1 ถ้วนฮะคือที่ลำพูน รวมไทยสร้างชาติได้มา 4 จังหวัด ประชาธิปัตย์ 3 จังหวัด ชาติไทยพัฒนา 2 จังหวัด ประชาชาติก็ยังคงปักหมุดเอาไว้อย่างเหนียวแน่นที่ภาคใต้ 2 จังหวัดคือยะลากับนราธิวาสนะครับ พรรคชาติไทยพัฒนา 2 จังหวัด ก็คือที่นครปฐมกับสุพรรณบุรีพรรคกล้าธรรม 1 จังหวัดแล้วก็ลงในนามอิสระเนี่ย3 จังหวัด คราวนี้ครับถ้าหากว่ารวมกับผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ก่อนหน้านี้ที่บางจังหวัดเนี่ยนายกเขาก็ชิงลาออกไปก่อนแล้วก็มีการจัดเลือกตั้งท้องถิ่นไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะมาดูกันหน่อยครับ76
ค่ะ
จังหวัดทั่วประเทศยกเว้นกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
รวมแล้ว76 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยแต่ละพรรคแต่ละสีเขาคว้ากันไปได้กี่ที่นั่งซูมไปใกล้ๆแล้วดูหน้าจอนี่ครับสรุปจากแผนที่ประเทศไทยถ้าขึ้นเป็น mapping สีก็จะพอเห็นเค้าลางที่ชัดมากขึ้นหน่อยว่าสีไหนมากสีไหนน้อยนะครับ เพื่อไทย 27 จังหวัดภูมิใจไทย 25 จังหวัดรวมไทยสร้างชาติ 7 จังหวัด พลังประชารัฐ 4 จังหวัดที่เดิมเนี่ยลุงตู่กับลุงป้อมเขาอยู่พรรคเดียวกันใช่ไหมฮะแล้วพอหลังจากนั้นลุงตู่แยกมาก่อตั้งพรรคใหม่เป็นรวมไทยสร้างชาติกระแสรวมไทยสร้างชาติได้ไป 7 จังหวัดพลังประชารัฐ 4 จังหวัดประชาธิปัตย์ 3 จังหวัดครับชาติไทยพัฒนา 2 จังหวัดประชาชาติกล้าธรรม อย่างละ 2 จังหวัดเหมือนกันกับชาติไทยพัฒนาประชาชน 1 จังหวัดและในนามกลุ่มอิสระ 3 จังหวัดนะฮะ สนามการเมืองท้องถิ่น เป็นอีกหนึ่งสนามที่สำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าจะปูทางไปสู่การเมืองภาพใหญ่ระดับชาติในอีก 2 ปีข้างหน้า 2570 ถ้าสร้างฐานคะแนนเสียงกับประชาชนผูกพันคนท้องถิ่นเอาไว้ได้ พรรคนั้นก็อาจจะมีโอกาสได้แต้มต่อในการเมืองใหญ่ระดับชาติอันนี้สรุปคะแนนอย่างไม่เป็นทางการวันนี้ครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยเมื่อสักครู่เนี่ยคุณคิงบอกไปแล้วว่า ปักธงได้1จังหวัดพรรคประชาชนที่เดียวคือที่
ลำพูน
ลำพูนนะคะก็เลยจะได้พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่านาทีตอนที่รู้ว่าคะแนนเสียงชนะแล้วเนี่ยจะได้เป็นว่าที่นายกอบจ.บรรยากาศเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะแล้วนี่คือนาทีอุ้มเลยค่ะอุ้มเลย
ดีใจมากฮะ
ค่ะโกเฮงค่ะวีระเดช ภู่พิสิฐนะคะผู้สมัครนายกอบจ.ลำพูนหนึ่งเดียวของพรรคประชาชนที่ชนะการเลือกตั้งพอทราบผลคะแนนว่าคือโกเฮงชนะบ้านใหญ่ตระกูลวงวันเนี่ยแน่นอนว่าดีอกดีใจเพราะว่าลุ้นการนับผลคะแนนกันอยู่นะคะดีกรี๊ดกันลั่นบ้านเลยละค่ะซึ่งนะคะคะแนนของโกเฮงเนี่ยได้ไป 109,372 คะแนนชนะนายอนุสรณ์วงวันนะคะจากพรรคเพื่อไทยไปประมาณสัก 5,000 กว่าคะแนนได้ค่ะแล้วจังหวัดลำพูนต้องยอมรับเลยคุณมีคนออกไปใช้สิทธิ์เนี่ยมากถึง 73.43% นะคะอ่ะนี่คือลำพูนหนึ่งเดียวของพรรคประชาชนในขณะที่อีกหลายจังหวัดคุณเริ่มจะมีการยื่นกันแล้วนะ
ฮะ
จะยื่นกกต.ตรวจสอบแล้วนะให้นับคะแนนกันใหม่เลยค่ะอย่างใครคะคืออย่างที่เชียงใหม่ก็แล้วกันค่ะคือคุณพันอาจเนี่ยข้องใจคือเพราะคุณพันอาจเนี่ยพรรคประชาชนเนาะบอกว่าข้องใจที่ทำไมเนี่ยการนับบัตรเห็นว่ามีบัตรเสียมากถึง 41,798 ใบแล้วยังมีที่ไม่ออกเสียงอีก 57,625 ใบตัวเลขคือมันดูเยอะก็เลยอยากจะอาจจะมีการเตรียมยื่นกกต.นะคะให้ทำการตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะส่วนที่สมุทรปราการไปดูกันหน่อยค่ะ ทางพรรคนะคะ นี่พรรคประชาชนสงสัยแบบนี้บอกทำไมจู่ๆตี 3:13 นาทีอบจ.รายงานว่ามีบัตรเสียพุ่งไปแล้ว 51,788 ใบทั้งที่ถ้าย้อนกลับไปตี 2:30 บัตรเสียตอนนั้นยังอยู่ที่ 22,055 คะแนน แต่พอมาเป็นตี 33 ซึ่งช่วงระยะเวลาห่างกันตีสัก40 นาที บัตรเสียกลับพุ่งไปตั้ง 51,000 แล้วก็ตัวเลขของผู้มาใช้สิทธิ์ค่ะก็ลดลงด้วยนะคะเอาทีนี้ทางด้านของหัวหน้าพรรคประชาชนก็ดูความเคลื่อนไหวของเขาหน่อยนะคะหลังจากที่ปักธงได้เพียงแค่พื้นที่เดียว ก็มีการนะคะออกมา
ก่อนอื่นนะครับในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชน
ขอโทษประชาชนก็คือคุณเท้งนั่นเอง
อยากแสดง
ที่ไม่สามารถรณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นกันได้มากพอ
ขอโทษต่อพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนนะครับที่พวกเราอาจจะยังรณรงค์
ยอมรับ ว่าเสียดายโอกาสนะเพราะถ้ารณรงค์ให้คนเชียงใหม่สมุทรปราการสมุทรสงครามตราดนครนายกออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆอาจจะมีโอกาสชนะเหมือนที่ลำพูนก็เป็นได้
ในการให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในระดับท้องถิ่นในระดับอบจที่ยังไม่เพียงพอ นะครับทำให้ วันนี้เนี่ย เราเองนะครับก็อาจจะยัง
ขณะที่เลขาธิการพรรคนะคะอย่างคุณสรายุทธค่ะ
มี นายกอบจนะครับที่
บอกว่ามันเป็นเรื่องของ Saturday Effect นั่นเอง
อาจจะยังไม่ได้มากพอแต่อย่างไรก็ตามวันนี้มีคุณเฮง
เพราะการมาใช้ลักษณะจะบอกว่าการให้มาเลือกตั้งในวันเสาร์เนี่ย
มีพี่น้องหลายคนประชาชนและสื่อมวลชนเองก็อยากทราบนะครับว่า
ทำให้มีคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยลง คือมีเพียงแค่
การเลือกตั้งวันเสาร์
55% ทั้งที่ถ้าย้อนกลับไปปี
นี้ อย่างไรบ้าง แต่อย่างไรก็ตามตลอดที่เราพยายามเช็คข้อมูลณเวลานี้
63 คนออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยตั้ง 63.86%
ยังได้ไม่ครบ
ถ้าตีตัวเลขกลมๆเนี่ยก็ 64% เลยนะคุณ
นะครับ ต้องบอกว่าข้อมูลที่กต
นะแล้วจำนวนคนเนี่ยหายไปถึง 2 ล้านกว่าก็เลยมองว่ามันเป็นเพราะว่า
พอสมควรแล้ว เราลองพยายามเลือกดูที่จังหวัดที่นิ่งแล้วมาวิเคราะห์ดู
จัดการเลือกตั้งในวันเสาร์นั่นเองนะคะ
5%
พอถามว่านี่ถือเป็นปรากฏการณ์ที่จะใช้คำว่าแดงกินส้ม
นั่นหมายความว่าคะแนนหายไปประมาณ 7-8%
เหมือนที่คุณทักษิณเนี่ยเคย
กระจาย
ที่มีการเลือกตั้งในระดับอบจเมื่อวานนี้นะครับ
ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงและพูดไว้บนเวทีได้หรือเปล่า คุณเท้งตอบเรื่องนี้ยังไงต้องฟังเองค่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ คิดว่าแล้วแต่การตีความนะครับว่าการกินส้มหมายถึงยังไงนะครับก็ส้มเองก็เป็นผลไม้มงคลนะครับแล้วก็ที่จังหวัดลำพูนเองก็จะเป็นอีกหนึ่งสนามนะครับที่ ผมคิดว่าเราจะสามารถพิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็ การทำงานการเมืองที่มีคุณภาพนะครับ ทำงานอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมานำเสนอนโยบายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นได้นะครับน่าจะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่านะครับการที่เราโยนวลีกันไปมา
ก็น่าเป็นข้อสังเกตเหมือนกันนะ
คิดว่าแล้วแต่การ
ลำพูนเนี่ยคนไปใช้สิทธิ์ต้องประมาณสัก
70 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
73.43% ในขณะที่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ในรอบนี้คนมาใช้สิทธิ์แค่ 55% ถ้าคนใช้สิทธิ์เยอะกว่านี้จะทำให้ประชาชนมีโอกาสชนะมากกว่านี้หรือไม่ ในขณะที่มนต์ขลังของคุณทักษิณครับก็มีการสรุปรวบรวมมาให้ว่าที่ตระเวนลงพื้นที่ในฐานะผู้ช่วยปราศัยหาเสียงกับสนามท้องถิ่นอบจ.เป็นยังไงบ้าง เพื่อไทยชนะรวมแล้วกวาดมาได้ 11 จังหวัด หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยนะฮะลงพื้นที่ไป รวมกับที่เคยไปช่วยก่อนหน้านี้ 11 จังหวัดผลออกมาคือ ชนะ 7 แพ้ 4 ครับ ที่ชนะก็คือที่เห็นหน้าจอนะเชียงใหม่ลำปางนครพนมหนองคายมหาสารคามอุดรกับอุบลอุดรกับอุบลนี่มีการจัดเลือกตั้งไปช่วงปลายปีที่แล้วนะฮะ ส่วนอีก 4 จังหวัดที่แพ้ก็คือเชียงรายลำพูนบึงกาฬศรีสะเกษก็เลยทำให้บรรดาคอการเมืองนักวิเคราะห์นักวิชาการเขามองว่าหรือนี่จะเป็นสัญญาณที่บอกว่ากระแสทักษิณ fever หรือมนต์ขลังของคุณทักษิณนั้นเสื่อมลงแล้วครับรอติดตามความคืบหน้าต่อไปกับการเมืองไทยในระยะต่อไปนะฮะ
ค่ะ